สวัสดีครับ พบกับ Kruchertsak Channel นะครับ วันนี้ Kruchertsak จะมาสอนโปรแกรม Flash นะครับ วันนี้จะมาสอนในหัวข้อการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer นะครับ จากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนี้นะครับ การ Mask Layer คืออะไร การ Mask Layer ก็คือการบังส่วนที่ไม่ต้องการให้เห็นนะครับ ให้ซ่อนไว้ด้านหลัง หรือโชว์เฉพาะส่วนที่ต้องการนั่นเองนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คล้ายๆกับนักเรียนส่องไฟฉายนะครับ ไปบริเวณที่มืดๆนะครับ นักเรียนก็จะเห็นในส่วนที่แสงพุ่งไปนะครับ ในส่วนที่มืดนักเรียนก็จะมองไม่เห็นนะครับ เราลองมาทำกันนะครับ ให้เรียนไปดาวน์โหลดภาพใต้คลิปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรียนทำการ นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ โอเค มาที่ pic ของเรานะครับ ให้เรียนทำการคลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก property นะครับ เลือกมาที่ detail นะครับ ให้เรียนดูว่า นะครับ ขนาดของรูปภาพของเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ width ขนาด หนึ่งพัน นะครับ height ขนาด สี่หกสาม นะครับ พิกเซลนะครับ ให้เรียนจำค่าเลขนี้ไว้ นะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่โปรแกรมนะครับ คลิกเมาส์ขวา เลือก Document นะครับ กำหนดขนาดนะครับ หนึ่งพัน คูณ สี่หกสาม นะครับ State Color นะครับ เดี๋ยวตั้งเป็นสีขาวไว้ก่อนนะครับ กดโอเค นะโอเคครับ ได้มาละ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำการไปที่เมนูไฟล์ เลือก Import Import to Library นะครับ นำเข้ารูปภาพพลิกเข้ามานะครับ รูปน้องหมา ครับโอเค มาที่ Library นะครับคลิกที่ พลิกนะครับ คลิกที่พลิกนะครับ ดึงเข้ามานะครับ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าลากเข้ามาแล้วตรงไม่ตรงนะครับ บางคนมัน ลากเข้ามาแล้วแบบเอียงๆนะครับ ไม่ไม่จะหลดนะครับ มาที่ property นะครับ แกน x เป็นศูนย์นะครับ แกน y เป็นศูนย์ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ นะครับ ตั้งฉากตรงนะครับ โอเคนะครับ มาทำการ เปลี่ยนชื่อนะครับ layer ครูตั้งชื่อว่า นะครับ pic นะครับ มาที่ new layer นะครับ กดที่ new layer นะครับ ตั้งชื่อว่า mask นะครับ โอเค กลับมาที่ Layer Pick นะครับ ครูจะใช้ เฟรมประมาณ ห้าสิบ เฟรมแล้วกันนะครับ ห้าสิบ เฟรมนะครับ คลิกขวานะครับ insert keyframe นะครับ โอเค นะครับ Layer Pick เนี่ยก็จะ มีจำนวนเฟรมทั้งหมด ห้าสิบ เฟรมนะครับ เราจะ ล็อก Layer Pick ไว้นะครับต่อไปมาที่ Layer Mask นะครับ ให้เรียนมาที่คำสั่ง oval tool นะครับ ไม่ต้องปรับค่า อะไรเลยนะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับกดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็วาดวงกลมนะครับเห็นไหมครับว่าวาด ถ้าเกิดเรากดชิปค้างไว้ภาพรูปวาดของเราเนี่ยจะไม่เสียสัดส่วนนะครับ อ่าผมก็จะวาดให้ได้ ลักษณะที่เหมาะสมแล้วกันนี้นะครับ อ่าครูก็สั่ง Free Transform มานะครับมาแตะ นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับให้ อ่าได้ระยะที่เหมาะสมนะครับ ประมาณนี้ถ้ามัน ใหญ่ไปก็ย่อได้นะครับถ้าใครเล็กไปก็เพิ่มขนาดนี้นะครับโอเค ให้ คิดว่านักเรียน ชอบแล้วกันครูก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ครูจะทำให้ วงกลมเนี่ยเลื่อนจากฝั่งซ้ายนะครับมาหามาฝั่งขวาอ่าเรามาลองดูว่าทำอย่างไร นะครับ มาที่ layer ที่ห้าสิบครับ ให้นักเรียนคลิกขวา insert keyframe เห็นไหมครับ อ่า นะครับแล้วทำการดึงนะครับ ดึง มาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาอีกฝั่ง อย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับ อ่าเรามาดูที่ layer เรามาดูที่ layer หนึ่งครับ อ่า layer หนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ วงกลมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ layer ห้าสิบวงกลมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่จะทำให้มันเลื่อนมาทำอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่เฟรมใดก็ได้นะครับตั้งแต่เฟรมที่สองถึงเฟรมที่สี่สิบเก้านะครับเฟรมใดก็ได้นะครับ คลิกขวาครับเลือก Create Classic Tween ครับ อ่าสังเกตว่า Layer Mask นะครับจะมีเหมือนคล้ายๆกับลูกศรวิ่งนะครับ เป็นลูกศรสีดำวิ่งมานะครับ หลักการก็จะทำให้ นะครับมีเกิดการวิ่งตั้งแต่ฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะครับ แค่นี้เองครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนมา คลิกที่ Layer Mask นะครับคลิกขวา เลือก Mask นะครับ ปึ๊บอ่า เห็นไหมครับแค่นี้เองครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ รูปสุนัขเราก็จะถูกซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ นะครับอ่าเราลองมารันครับ Control Enter เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ รูปสุนัขเราก็ ถูกซ่อนไว้ด้านหลังนะครับ ก็จะแสดงผลในส่วนที่เราต้องการให้แสดงนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนต้องการจะเปลี่ยนสี background ก็คลิกขวา นะครับ Document นะครับ Stage Color นะครับ นักเรียนก็เลือกสีที่ต้องการได้ นะครับ นะครับ สำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เรียนไปฝึกทำนะครับ สวัสดีครับ